ครับอัน
แถวแถวอันพวกชุมชนนั่นล่ะ
ครับครับชุมชนนั่นซอยกระเทย
อ่าชุมชนแถวนั้นล่ะ
ครับครับเพราะว่าอันหลังว่าหันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นออกไอ้นาราชราชภัฏเนาะ
แม่นแม่นออกราชภัฏออกไปทางนั้น
ออกซอยกระเทยเขาเอิ้นเขาเอิ้นซอยทองคำอุทิศน่ะ
ซอยทางซอยกระเทยเออ
ซอยกระเทยสมัยนั้นเอิ้นซอยกระเทยกันนะครับอืมผมก็อยู่แถวนั้นตัวละปู่
อ่านั่นล่ะ เลขมัน ที่
ครับผมอยู่อั่นซอยสามัคคี
โอ
หลังตลาดเมืองทองนี่
้
แถวๆเลาะทางรถไฟลงไปหั่นล่ะผม
อืม
ผมก็เที่ยวไปเที่ยวหน้าเนาะผมมันไอ้เฮ็ด YouTube
โอ
ผมก็เที่ยว้ไปหาวัดหม่องใดที่ว่ามีหม่องอ่ากระดานกระดานเล็กน้อย
อ่า
ผมก็มักเข้าไปจั่งซั้น
อ่า
อืมเพิ่งมาเฮ็ดได้ สองสาม ปีนี่ล่ะเฮ็ดแล้วก็เลยเที่ยวมาเพราะว่าผมเฮ็ด
ดีดีดี
YouTube ลงลง YouTube ลงเกี่ยวกับตัวเลข
โอ้
ครับอืม
เออเออเออ
เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับตัวเลขอย่างเดียวก็เลยว่าหม่องใดที่
ว่าก็บางครั้งมันก็แม่นปานจับบ้างพุ่นละ
ครับอืมอยู่เนี่ย
อยู่นี่
ครับ
อยู่นี่มันก็มาห้องบอกเป็นตูก็มี
โอ้ยครับผม
ห้องบอกหนักนาศาลานาคุดก็มี
โอ้นาศาลาอืม
โซกันก็มีแตกเซี่ยวๆอยู่นี่
อันนี้ขึ้นน่ะ
ยามขึ้นโซกัน
ครับเป็นบางบทบอกปูคือยังไง
บางงวด
อืม
เลขออกแล้วปูว่าซั่นห้องบอก
อืมครับผม
บอกเฮา
ครับ
ปูเลขออกแล้วว่าซั่นออกยัง
อืม
ว่าซั่น
อืม
บางเทื่อก็บอก
เป็นเป็นย่ำเว้นคือย่ำคือฝันหรือบ่ฝันปู่
ยามขึ้นคือฝันคือฝันนั่นล่ะ
ย่ำขึ้น คือฝันแต่ว่าบ่ฝันนั่นนะครับอืม
อ่า ก็ว่าปูไปจังซั่นจังซี่เลย
ครับอืม
เพิ่นก็บอกเลขออกแล้วว่าซั่นออกยังออกตัวนั้นตัวนี้ว่า
โอ้ ครับ
มันก็มันก็บ่ใส่ใจดอกเออว่าตั๋วกันบ่หรือจังได๋
อืม โอ้
เขาเว้าให้เขาฟังอยู่เขาเว้าให้เขาฟังอยู่มันก็ออกอีหลี
เออ อืม เออครับผม
สองแปดกับสองแปด สองเก้าว่าสองเก้าสองแปด
อืม
ว่าสองแปดโลดตัวเดียว
ไม่
ล่างว่าซั่นก็ล่างโลด
โอ้บอกล่างเป็นล่างมาบนบนนั่นตัวนี้
บอกล่างเป็นล่างบนเป็นบนพร้อม
ครับ ไม่สิได้เขามาหาปู่ดูๆแล้วโอ้อืม
<laughs> ลองเบิ่งตัวแห่งเขาพรรษาเลยแห่งนี้
ครับ ครับอืมอืม
แต่ว่าบางครั้งมันก็บอกแต่เนิ่นๆบางครั้งก็บอกมือสุดท้าย
ครับ โอ้
มันก็เอาเนี่ยบ่ได้
ครับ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 
ลองเบิ่ง
เพิ่นก็จะ
บางเทื่อได้มาสร้างมาแปลนนำกัน
ครับแม่นแม่นครับปู่
อันนี้ก็ไทยอุดรแบบว่าสร้างห้องน้ำสร้างยังไง
อืมโอ้เพิ่นที่เฮ็ดห้องน้ำติปู่
เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำไว้ให้รับแขกรับนั่นบ่มีห้องน้ำ
อืม ครับอืม ครับ
มาใหม่ๆมีห้องน้ำห้องเดียวพระกับโยมใช้ร่วมกัน
อืม ครับอืม
เพิ่นก็เลยมาเห็นเพิ่นเลยเสียอยู่เมืองอุดรนั่นแหละ
อืม ครับผม
เพิ่นก็เลยมอบเงินให้ สามหมื่น
อืม
เฮ็ดห้องน้ำสองห้องก็เลยสามหมื่น
อืม
จักสิพอบ่พอดอก
ครับอืม
เออก็ปู่ก็บ่มี บ่บ่มีอันปัจจัยพอที่มาสร้าง
ครับ ครับผม
เพราะว่าบ่ได้ไปเล่าไปกล่าวเขาศาลานี่ก็
อืม
บ่ได้ไปเล่าไปกล่าวคน
ครับผม
บ่ได้ไปแพ้บ่ได้ไปหยัง
อืม
เอาทุนเจ้าของ
ครับ
แน่
อืมอืม
ลูกเต้าส่งมาให้แน่
โอ้ครับผมครับ
ใส่ใส่ไป
อืม
หมดไปล้านหนึ่ง
โอ้โธ่นี่บ่ปู่
<laughs>
อืมบัดบัดปูนอันบัดนี้บัดปูนนอนนอนไสบัดนี้
ก็นอนนี่แน่บางเทื่อก็นอนข้างในพู้น
เอามีกุฏิบ่ปู่
มีในป่ากลางป่าพู้น
อืม อืม
มีกุฏิอยู่
อืม
มีเหวใกล้ๆเหวอะนะ
ใกล้ๆหิว
มองกันนะปู่ก็สิไปเข้าไปนอนอยู่นั่นล่ะ
อืมอันเป็นอันกุฏิหลังเดียวบ่ปู่อยู่หั่น
ที่หลังเดียว
อืมโอ้โห
เข้าไปข้างในพู้นกลางป่าพู้น
ครับ กลางป่าพุ่นติ
ต้นไม้ใหญ่ๆซุมนี้มันต้นน้อยดอกซุมนี้
อืม เต้แม่นบ่ปู่
โอ้ยต้นใหญ่อยู่แถวนั้น
อืม ครับ อืม
แต่ว่ามันอยากเข็ดแน่แถวนั้น
เต้โอ้นี่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าผมสิมานอนน้ำปูมัน
เออมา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 
อยู่น้ำปูจะขึ้น ครับ
มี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 อันมีเต็นท์มีเต้นหยังอยู่
ครับ
อยู่นั่นกลางป่า
อืมเพราะว่า
เออคันหาคนมานั่งเอาก็ได้
โอ้ครับมานั่งก็ได้บ่
ได้
อืม
คันคันคันได้แต่ว่ามันอยากเข็ดแน่
ครับ อืม
เข็ดแน่คือว่ามันเป็นเมืองเก่าเขา
ครับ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 
เป็นเมืองเก่าเขาอย่างหนึ่งก็เหวตรงนี้มันก็เป็นที่ไว้ที่อันโทษประหารพักลงมา
โอ้
เหวลาวขึ้นเหวลาวมันเสียบ
เอาล้าวเสียบโอ
เอาลาวเสียบเอาลาวตั้งก็อะไรก็ไล่นักโทษลงมา
้ โอ้
มองนี่เขาเว้าจังซั่นปู่ก็บ่รู้ดอกแต่ว่า
ครับอืม อืม
พวกเก่าแก่เขาเว้ากันมาจังซั่น้
โอ ครับ
เพราะว่าเมืองนี่มันเป็นเมืองหนึ่ง
อืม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 
มีมีกษัตริย์มีเจ้า
โอ้
มีเจ้ามีจอมฝันเห็นเรื่อยอยู่
ครับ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 
เจ้าจอมก็ได้
ปู่นี่ฝันเห็นเรื่อยอยู่
เห็นเลย
ครับผมอืม
แต่งชุดขี่ม้า
อืมอ๋อผมผมกับ
แต่ว่าแถวนี้ปู่ก็บ่ฮู้ประวัติเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคนแถวนี้เขาเว้าฟังว่ามันเข็ดว่าซั่น
อืม
ปู่เข็ดแบบใดว่าซั่น
อืม
ห้วยจักเข็ดบ่เข็ดถามคนโคกสำราญถามคนแถวนี้ไผสิกล้าเข้ามาบ่มีไผกล้าเข้ามา
โอ้ดงดงนี่ว่าเถอะดง
ดงนี่
ดงใหญ่บ่ปู่นี่
ร้อยไร่พุ่นละ
ปัดโธ่
อ่า
ในดงนี่ประมาณร้อยไร่
อ่า
โธ่
ต้นไม้ข้างในมันน้อยๆจังซี่เด้บ่ได้ส่ำนี้มันใหญ่สามคนโอบพุ่น
ครับ โอ้ติ
กลางป่า
ครับ อื
มีแต่ต้นใหญ่ๆ
ม
แต่ว่าคนมาลักตัดไม้
โอ้ครับ
หลายนั่นล่ะผู้กำกับเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยโมโห
ครับ
นายลูกน้องเพิ่นมาตรวจเรื่อยอยู่ยามค่ำยามคืน
อืมครับผม อืม
แล้วเขาก็เบิ่ง
อืม
แต่ก็ลองเบิ่ง
ครับ สิลองมึงสิได้ตัวใดล่ะปู่ปู่บ่
ยังบ่ได้แล้ว
เออตัวปู่บ่ทันบอกเด้ <laughs> ยังบ่บอก
อืม ยังบ่บอก เราก็เว้าบ่ได้
เออเขาเขายังบ่ทันมาเว้าติ
อ่า
อืม
แต่ว่าใกล้
ปู่มีเบอร์ว่าสิได้เอาเบอร์โทรปู่ไว้นำ
เอาจดใกล้ก็ได้
ครับเดี๋ยวผมสิได้ไปอันเดี๋ยวสมุดมาจดไว้อยู่จดเบอร์โทรปู่เลยบ่ได้เอาปากกาสมุดมานำ
เออ กดกดเอาก็ได้ตัวกดโหลดศูนย์แปดเจ็ด
ครับ อันค่าค่าอัดวิดีโอไหมปู่
เตเออ
ครับให้อัดวิดีโอไปก่อนเดี๋ยวผมอัดวิดีโอแล้วเดี๋ยวผมสิเอามาจดเอาเพราะว่าขั้นแรกนี่สิโทรมาหาปู่ก่อนสิมานัดปู่สิมามื้อใดนะ
เออเออเออมามาย่างก็ไปเบิ่งก่อนก็ได้ตัว
ครับ ครับ อืม
เบิ่งสถานที่ก่อนก็ได้
เบิก อยู่นี่มันมีสัญญาณบ่ปู่
มี
มีสัญญาณบ่
มี
ติอืมครับคันมีสัญญาณผมสิ
พาย่างเข้าไปเบิ่งก็ได้ในป่ามันกลางป่านะเออเอาเอา
ครับ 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 สี่เอาแค่สองตัวก็พอแล้ว
เออ
อืมแต่ว่าเห็นแล้วสายตาเห็นแล้วครับแต่ว่า เอฟ ซี สิเห็นคือกันบ่
อ่า
เดี๋ยวๆเอาเอาทางนี้เบิ่งลองเบิ่งดูตรงๆลองเบิ่งดูโอ้ตรงๆนี่คักเว้ย
อ่า
เอาโอ้เอา
ไปจังเลย
นี่ครับปูเห็นบ่ครับเนี่ยสองอันนี่เรียงกันอยู่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอืมโอ้เห็นเป็นศูนย์ศูนย์มาสั่น เอฟ ซี ว่าอืมคือเห็นศูนย์ศูนย์เห็นอยู่ไสเนาะครับเนาะ
เออเออ
เอาสายตาเด้อครับเด้อแต่ละคนสายตาแต่ละคนบ่คือกันครับ
อ่าอ่าอ่า
เอฟ ซี ครับอ่าพอสบายเห็นเป็นเห็นแล้วเนาะครับเนาะเสร็จเลยลองเบิ่งว่าสิคือกันบ่
อ่า
เอฟซี เห็นเป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่าพอสบายเห็นเป็นหกห้าครับ เอฟ ซี ครับหกห้าหรือเก้าห้าครับเนาะเห็นเป็นหกห้าหรือเก้าห้านี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
มันเอียงโพดอย่ามันล่มปูเห็นบ่ปูเห็นตัวใดปูเขาเห็นอยู่ข้างล่างเขาเห็นตัวนี้แล้วบัดนี้เห็นหกหาแล้วเขาไม่เห็นสามหาอีกครับ เอฟ ซี อาจจะเป็นเลขดังได้เพราะว่าจุดหกหานี่เป็นเป็นเลขบนครับ เอฟ ซี อาจเป็นอยู่เทิงกว่าอ่าสามหานี่สิเป็นเป็นเลขล่างอยู่ข้างล่างครับแต่เข้าไปซ่องที่แรกหาไม่เห็นได้ครับ เอฟ ซี ช่องไปช่องมากัดไปเห็นตัวบักง่ายนะครับเนาะสามห้าครับ เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับ เอฟ ซี โอ้เห็นเป็นสี่เจ็ดว่าสัน เอฟ ซี ว่า
สามสี่เจ็ดแล้ว
ครับสามสี่เจ็ดบ่ปู
อืม
โอ้สามสี่เจ็ดว่าสัน
กูเห็นสามสี่เจ็ด
โอ้ปูเห็นอยู่ไสครับสามสี่เจ็ดปู
อันนี้เรียงกันอยู่
นี่บ่ปู
มาขึ้นไปอีกหน่อยนึงอ่านั่นนั่น
อืม
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
อ่า สามกับสี่ตัวไง
อืม สามกับสี่ตัวไงนี่บอกปูสาม
อ่าดำคือเรืออยู่
ดำคือเรือบ่ปู
อ่า
โอ้เป็นดำดำดิ
เป็นดำ
อืมโอ้นี่ครับสามสี่เจ็ดของปูนี่ครับนี่
อ่า
ครับ เอฟ ซี สามสี่เจ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวเขียนให้ปูไว้ก่อน
อ่า
ต้นตะเคียนใหญ่กลางป่า
อ่า
ครับไป เอฟ ซี เห็น แต่ว่า เอฟ ซี เห็นตัวไหนก็เนาะลืมเบิ่งครับ เอฟ ซี ว่าเห็นสี่เจ็ดว่าสั่น ปูเห็นสามสี่เจ็ด
อ่า
สามสี่เจ็ด เอฟ ซี เห็นเป็นสี่เจ็ด สี่เจ็ด ตัวเดียวก็ปูเห็นแต่ว่าพอสไลด์ไปเห็นเป็นสามห้า ข้างบนเห็นเป็นหกห้า ดงเหวหลาว สิบหก โอเค
แต่ทีนี้ก็เป็นสามเจ็ดสี่ป่ะท่านนี้
หืม เห็นที่ไหนเห็นสามเจ็ดสี่ป่ะปู
เออสามเจ็ดสี่
เป็นคล้ายๆหนาคนนะปู แต่ว่าผมบ่เห็นไหมผมเห็นแต่สามหาตัวเดียวไหม
เห็นดำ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 นะ
อืมตัวดำดำดิ ผมเห็นตัวตัวแดงนี่แหละ
อันที่
อืมเนี่ยตัวนี้แดงครึ่งนี่มันตัวใหญ่เลยนี่สามหานี่สาม
หายยังหายไปยัง
บ่หายครับยังอยู่เก่านี่สามยังคือเก่าหายังคือเก่านี่ เลขหายังคือเก่า
อืม
แต่ว่าตัวนี้เห็นเป็นหกหานี่บ่บ่จางบ่หายเลยนะครับหกหาตรงเทิงนี่
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับกันนี่คือตัวเลข ที่อยู่ต้นตะเคียนใหญ่ตัวนี้นะครับแล้ว เอฟ ซี อ่าค่ะ ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับแล้วต้นตะเคียนใหญ่เมื่อนี้ ดงเหวหลาวนะครับเนาะปูหน่อยเพิ่นเห็นอ่าเป็นสามสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเป็นสี่เจ็ดนะครับเนาะพอสอยเห็นอยู่สามห้านะครับเนาะส่วนหกหาเห็นที่แรกๆก่อนหมูเลยครับ เอฟ ซี ครับ เห็นก่อนหมูเลยตัวแรกๆเลยเนาะครับเนาะเขามาเห็นแล้วก็เลยแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนงวดที่สิบหก เอา อ่าสิบหกที่ที่ฮอดนะครับเด้อวันที่สิบหกที่ถึงนะครับ เอฟ ซี ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องกับเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะยุติไว้เพียงสักนี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีงามครับ